บ้านที่อ่างทองของคุณ ‘ปู ไปรยา คิดหนีออกจากวงการค่ะ ต้องบอกว่าหลายคนคงจะทราบดีนะคะสำหรับคุณ ‘ปู ไปรยา ค่ะก่อนหน้าเองถึงขั้นที่มีข่าวว่าจะจบชีวิตต้องเก็บตัวอยู่คนเดียวนานถึง3ปี ก็สามารถก้าวข้ามผ่านจุดนั้นไปได้แล้วค่ะ เป็นบทเรียนชีวิตเลย เลือกที่จะรักตัวเองเป็นคนใหม่แกร่งขึ้นกว่าเดิม โดยไม่ยึดติดกับอะไร ในรายการ Woody FM ความรักที่ไม่สมหวัง สาเหตุเพราะว่าอะไร คุณปูบอกว่าน่าจะเลือกคนที่ผิดนะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอายรักตัวเอง และก็ยังไม่รู้จักตัวเองเลย อย่าลืมอายเป็นดาราตั้งแต่อายุ 13 พร้อมกับเรียนไปด้วย ปูแย่มากตอนนั้นน่ะ ปูจำได้เลยว่ามีปมกับคอมเมนต์ในอินเทอร์เน็ตมาก เป็นเรื่องที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยนะ ซึ่งช่วงละครเรื่องแรกนั้น เตะบอลผิวก็เลยจะค้ำๆ ปูว่าผิวมันสีแทนมากกว่า ก็จะจำได้ละครเพิ่งออกเลยเข้าไปดูในเว็บช่อง7 เมื่อมีก็มีกระทู้มาบอกว่านางเอกเนี่ยเป็นได้ไงตัวดำปีเลย ปูเดี๋ยววิ่งออกจากห้องหนังสือร้องไห้เลยนะ คือตอนนั้นคือแบบปูขี้เหร่มากใช่ไหม ตอนอายุ 13 ก็ยังไม่รู้ตัวเอง ส่วนในเรื่องของความรักก็คบมานานค่ะ แฮปปี้เรียกได้ว่าคุยดีกว่า คุยมาสักพัก คุยกันนานเกินปี ขอเก็บเป็นเรื่องส่วนตัวจะไม่พูดแล้ว ไม่มีใครได้เห็นรูปที่ปูลงหรอก เพราะเวลาโดนลงในเรื่องโซเชียลเนี่ยมันหนักแค่ไหน ซึ่งปูเองรู้สึกว่าต้องปกป้องคนที่เราคุย แล้วอีกอย่างคือคนที่ผ่านมาเป็นไปยาเวอร์ชั่น ต้องให้คนนี้รัก ต้องมีแฟน ต้องแต่งงานเพื่อหาคุณค่า ซึ่งที่ผ่านมาเครียดหนักพ่อแม่และก็ปู คือพ่อแม่ปูเป็นคนที่บอกว่าเธอจะไปแคร์ทำไม ปูก็ร้องไห้ บอกคุณไม่เข้าใจจิตใจปู ไม่เข้าใจว่าคนที่เป็นโรควิตกกังวลเนี่ยมีความเศร้ามากๆ พวกที่เก็บมาคิดจริงจัง คุณไม่เข้าใจว่าแบบปูเนี่ยมีคนขู่ฆ่าด้วยนะ ฉันจะไปหาเธอมันแย่จริงๆ แม่ต้องบอกว่ากว่าจะผ่านมา กว่าจะมีทุกวันนี้ได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเลยค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับคุณปูค่ะ